การคีย์และปริ้นพรบรถยนต์ด้วยระบบ producer Hub สิ่งที่ตัวแทนต้องเตรียมนะครับ นั่นคือรายการจดทะเบียนรถยนต์ครับ เมื่อพร้อมแล้วเข้าสู่ระบบ producer Hub ได้เลยครับ คลิกไปที่ซื้อประกันภัย จากนั้นให้ตัวแทนเลือกเมนูรถยนต์ครับ หรือมอเตอร์ จากนั้นให้ตัวแทนเลือกเมนูออกข้อเสนอและปิดการขายครับ คลิกไปที่ออกข้อเสนอและปิดการขายได้เลยครับ จากนั้นเลือกเมนูสร้างใบเสนอราคาครับ หลังจากกดสร้างใบเสนอราคาแล้ว ระบบจะพาทุกท่านไปหน้าลงข้อมูลครับ ในจุดนี้ให้ตัวแทนทุกท่านนำข้อมูลที่ได้จากรายการจดทะเบียนรถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เริ่มจากยี่ห้อ รุ่น ปีจดทะเบียน รุ่นย่อย กรณีที่เป็นรถกระบะนะครับ จะมีรุ่น 4 ประตูและ 2 ประตูนะครับ ให้ทุกท่านสังเกตถ้าเป็น 2DR จะเป็น 2 ประตูนะครับ ถ้าเป็น 4DR จะเป็น 4 ประตูนะครับ ในจุดนี้ให้ตัวแทนเลือกข้อมูลให้ตรงรุ่นเลยนะครับ หลังจากนั้นให้ตัวแทนเลือกวันคุ้มครองครับ หลังจากนั้นให้ตัวแทนเลือกประเภทกรมธรรม์ครับ ตรงประเภทกรมธรรม์นะครับ ให้ทุกท่านคลิกคำว่าทั้งหมดออกนะครับ จากนั้นเลือกไปที่พรบได้เลยครับ จากนั้นให้ทุกท่านเลือกเช็คราคาครับ หลังจากคลิกปุ่มเช็คราคาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านตรวจสอบราคาของพรบด้วยนะครับ จากนั้นติ๊กสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือเพื่อเลือกแพ็กเกจครับ จากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ จากนั้นระบบจะพาทุกท่านไปที่หน้าทำใบเสนอราคานะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ให้ตัวแทนกรอกชื่อผู้ประกันภัยได้เลยนะครับ หลังจากกรอกชื่อผู้ประกันภัยในช่องชื่อผู้ประกันภัยแล้วนะครับ ตัวแทนสามารถกรอกเลขทะเบียนรถต่อเนื่องได้เลยนะครับ ในช่องทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ช่องนะครับ ช่องแรกจะเป็นหมวดอักษรนะครับ ช่องกลางจะเป็นหมวดตัวเลขนะครับ แล้วก็ช่องที่สุดท้ายจะเป็นหมวดจังหวัดนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วทุกท่านกดถัดไปได้เลยนะครับ หลังจากกดถัดไปแล้วนะฮะ ระบบจะพาทุกท่านมาที่หน้าคีย์ใบคำขอครับ ในหน้าใบคำขอให้ทุกท่านกรอกเลขตัวถังได้เลยนะครับ ในช่องเลขตัวถังครับ หลังจากกรอกเลขตัวถังแล้วในจุดนี้เลขตัวถังให้ทุกท่านตรวจทานดูให้ละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นส่วนสำคัญของกรมธรรม์นะครับ ในส่วนรายละเอียดของประกันภัยนะครับ ให้ท่านตรวจสอบราคาพรบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนวันคุ้มครองถ้าไม่ถูกต้องให้แก้ไขได้เลยครับ ในส่วนผู้รับผลประโยชน์ถ้าไม่มีข้ามไปได้เลยนะครับ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ประกันภัยนะครับ โดยเริ่มจากเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดสามารถคลิกที่ปฏิทินได้เลยนะครับ ไม่อนุญาตให้พิมพ์เข้าไปนะครับ เลือกปีพศเลือกเดือนเลือกวันได้เลยนะครับ ในช่องเพศของผู้ประกันภัยนะครับ สามารถติ๊กเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ เพศชายเพศหญิง จากนั้นในช่องเบอร์มือถือนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้าเท่านั้นนะครับ เพื่อสะดวกต่อการรับ SMS ใบเตือนต่ออายุในปีถัดไปครับ จากนั้นเลือกอาชีพได้เลยนะครับ สามารถเลือกเป็นอื่นๆได้เลย ในช่องอีเมลสามารถใส่เป็นอีเมลตัวแทนได้เลยนะครับ จากนั้นให้กรอกที่อยู่ผู้ประกันภัยนะครับ ที่อยู่ผู้ประกันภัยให้ตรงกับรายการจดทะเบียนรถนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วกรอกถัดไปได้เลยครับ จากนั้นระบบจะพาทุกท่านไปที่หน้า ออกกรมธรรม์นะครับ ในหน้าออกกรมธรรม์ก่อนจะกดถัดไปนะครับ ให้ทุกท่านตรวจสอบเลขทะเบียนรถและเลขตัวถังอีกรอบนะครับ และจากนั้นให้ทุกท่านตรวจสอบรายละเอียดประกันภัยอีกรอบนะครับ ว่าราคาถูกไหม วันคุ้มครองถูกไหม ในส่วนของแนบเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ในจุดนี้ไม่ต้องแนบนะครับ กดข้ามไปได้เลย จากนั้นให้ทุกท่านติ๊กสี่เหลี่ยมข้างหน้า ตรงคำว่าข้าพเจ้าในฐานะผู้บันทึกกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ หลังจากติ๊กแล้วให้ท่านกดยืนยันซื้อประกันได้เลยนะครับ หลังจากทุกท่านกด ยืนยันซื้อประกันภัยแล้ว จากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ หลังจากกดถัดไปแล้วนะฮะให้ทุกท่านตรวจสอบวิธีการชำระเงินนะครับ ให้เลือกเป็นแบบ credit limit นะครับ แล้วก็ตรวจสอบวงเงินเครดิตของท่านด้วยนะครับ ว่ามีเพียงพอไหม จากนั้นให้ทุกท่าน กดบันทึกการชำระเงินได้เลยครับ หลังจากทุกท่านกดชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ การออกพรบก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถส่งพรบไปทางอีเมลให้กับลูกค้าได้นะครับ หรือจะสั่งพิมพ์เป็น paper ให้กับลูกค้าได้นะครับ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างในการสั่งพิมพ์เป็น paper นะครับ กรณีที่ตัวแทนต้องการออกใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้า หรือออกสำเนาพรบให้กับลูกค้า สามารถติ๊กเพิ่มเติมได้นะครับในช่องนี้นะครับ จากนั้นกดพิมพ์เอกสารได้เลยครับ จากนั้นระบบ producer Hub ของเรานะฮะจะดาวน์โหลดไฟล์พรบของ Chubb นะฮะในรูปแบบไฟล์ PDF ซึ่งตัวแทนสามารถนำส่งไฟล์ PDF พรบให้กับลูกค้าในลำดับถัดไปครับผม ในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นตัวอย่างการพิมพ์พรบที่สำนักงานตัวแทนนะครับ กระดาษพรบของ Chubb นะครับ ทุกท่านจะมีลักษณะเป็นแถบเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นหัว Chubb ที่เป็นสีนะครับ ทุกท่าน เมื่อทุกท่านได้ไฟล์พรบแล้วนะครับ ให้ทุกท่าน คลิกเลือกปริ้นได้เลยนะครับ ในจุดนี้ให้เลือกเป็นต้นฉบับนะครับ แล้วก็ท่านตั้งค่าเป็น A4 นะครับ โอเค ได้เป็น A4 แล้วนะครับ อีกในหนึ่งนะครับ ทุกท่านเอา กระดาษพรบของ Chubb นะครับป้อนเข้าไปที่เครื่องปริ้นนะครับ โดยที่เอาหัวลงนะครับ ทดสอบเช็คเครื่องปริ้นดีๆนะครับ แล้วก็กดสั่งพิมพ์ได้เลยครับ ที่เครื่องคอมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกท่านสวยงามนะฮะ แล้วก็ทุกท่านก็พับใส่ซองด้วยครับ ขอบคุณตัวแทนทุกคนที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หวังว่าตัวแทนทุกคนจะชอบระบบ producer Hub ของ Chubb นะครับ ขอบคุณมากครับ